แฮมแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาแล้วครับผมสำหรับตัวของปราสาทเจฟนั่นเองนะครับ เป็นอีกปราสาทหนึ่งที่จะเรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ยากกับเราอีกต่อไปแล้วนะครับ ตั้งแต่มีพี่ราเชล ซี หก มานะครับ แต้มขึ้นดีดเลยครับผม ตอนนี้แต้มมาอยู่อันดับ ห้า ของกิลนะฮะต้องอธิบายก่อนว่ากิลผมเป็น feeling แบบสายฟรีแล้วก็เติมน้อยกันซะเยอะนะครับผมแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย จะมีคนที่เติมเยอะๆแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยการที่จะทำแต้มแบบได้ล้านหนึ่งก็อาจจะเป็นอะไรที่แอบเหนื่อยๆหน่อยและก็ท้าทายด้วยนั่นเองนะครับทีมที่ผมใช้ครับเป็นทีมกายภาพทุกคนครับ <laughs> และที่สำคัญคือ C in ของเรายังแค่ ซี สาม อยู่นะฮะถ้า C in ของเรา C เยอะกว่านี้ damage ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยก็คือตัวของแบบกลยุทธ์นะครับผมของทีมเดสเออของทีมแบบไอ้คริสนะครับง่ายๆครับตัวของคริสเนี่ยมันมีการแปะ death ใช่ไหมเราก็ต้องมีตัวที่กัน death นะครับอย่างลีโอนะฮะอ่าลีโอเนี่ยผมทำเป็นลีโอจุดอ่อนร้อยนะครับเพราะว่า skill ที่หนึ่งของลีโอเนี่ยมันมีการตีแล้วก็เกราะแตกได้ด้วย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวของเกราะแตกเนี่ยมันแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะลีโอใส่เป็นเซตจุดอ่อนสองครับประมาณนี้เออเป็นเซตบล็อกแล้วก็จุดอ่อนสองแบบนี้ครับ ทำผลรวมของจุดอ่อนให้เป็นร้อยนะครับจะดีมากๆนะครับแหวนผมใส่แหวน damage นะครับ boost damage เนาะต่อไปครับถ้าใครที่มีลีน่าใช้ลีน่าครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ยูอีได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ อ่าลีน่าจะดีกว่ายูอีนะครับเพราะว่าได้ boost damage ได้ด้วยเนาะบิกิตครับพยายามทำ ซี สอง จะดีมากๆนะครับเพราะว่าทำให้ damage ของคริสเนี่ยมันตีไม่แรงนั่นเองนะครับผมอ่ะบิกิตก็ประมาณนี้นะครับอืมเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ <coughs> ต่อไปครับผมราเชลนะครับราเชลลูกรักนะอันนี้ก็ เล่นธีม damage นะครับพยายาม up skill ให้น้องอยู่นะครับก็เล่นเป็นโถม damage นะฮะเออนี่ประมาณนี้ครับ ราเชลขยี้ใจนะครับอ่าต่อไปครับเซอินนะครับเซอินผมใส่เป็นเซตแบบไฮดรานะครับของก็ยังไม่ค่อยสวยมากของเนี่ยผมเปลี่ยนของใหม่นะเพราะว่าตัวของแบบช่วงหนึ่งมันมีการ buff บิกิต buff ให้ตัวของราเชลเรียกว่าเหงาจัดนะจริงๆมันต้อง buff ให้ตัวของแบบเอ่อเซอินนะครับก็เลยพยายามบิวในเรื่องของค่า เอ ที เค ให้มากขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับของมันจะเกินเกินมานิดนึงของยังไม่ค่อยสวยมากนะผมประมาณนี้ของมันก็จะเกินเกินมาหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะจ๊ะของก็ประมาณนี้แหวนอืม ช่วยได้เยอะจุดอ่อนเนี่ยเกินมานิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะเออไปเริ่มกันนะครับสัตว์เลี้ยงครับใส่เป็นตัวของเซรินะครับผมอ่ะก็จะเป็นบวกในเรื่องของพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอืมมาเริ่มกันนะฮะก็ preset skill ครับนี่บนก่อนแล้วก็ล่างราชิวนะครับแล้วก็พิกิตปรับ ไป let's go นะครับ damage ประมาณล้านหนึ่งนะครับผมทุกคนประมาณล้านหนึ่งก็จะมีเกว่งแกว่งขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับผมประมาณนั้นยิ่ง ซี เอ็น ซี สูงก็ยิ่ง damage แรงนะครับผมอันนี้ซัดก่อนเลยครับผมจบนะฮะเรียบร้อยง่าย <laughs> แล้วก็ wave สองครับ wave สองเนี่ยมันจะเหลือปิ่มปิ่มนะ <coughs> อืมเนี่ยมันจะเหลือปิ่มปิ่มในบางตัวนะครับผม อันนี้ถ้าเรา up C หรือแบบ up skill ไปเนี่ยผมว่าน่าจะพอแล้วนะครับนี่ประมาณนี้ damage ของผมยังไม่ค่อยโหดมากนะผมมา ถ้าเคลียร์จบก็คือสบายแล้ว บิกิต buff ครับแล้วก็รีโอต่อย damage ครับ อ่าบิกิต buff แล้วก็รีโอเกาะแตกนะครับผมแล้วก็เซอินกด skill เลยครับไม่ต้อง heal นะอย่าเพิ่ง heal นะครับผมมันต้องเล่น loop เซอินกดก่อนครับเซอินกดแบบเอ่อแทงก่อนนะครับอืม เซอินกดแทงก่อนนะครับมันจะได้ loop พอดีเป๊ะนะครับอืม นี่ถ้า heal ก่อนเลยครับไอ wave ช่วงหลังๆมันจะไม่ค่อยทันนะครับทุกคนนะ อันนี้แปดหมื่นนะผมตี damage เบามากนะผมแปดหมื่นเองนะครับถือว่าเบานะครับนี่ แล้วก็ยูอี buff ครับ แล้วก็รีโออันนี้เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องของ crit เลยนะครับว่าจะโดน damage แรงแค่ไหนนะไม่ต้องไปกังวลมากนะผม เพราะว่าเรามีหักดาบจากตัวของลาเชลอยู่นะครับไม่ต้องกังวลเลยครับอืม ก็ไม่ไม่ตายอ่ะส่วนมากไม่ต้องไม่ค่อยตายครับผมประมาณนี้ มีหักดาบจากลาเชลด้วยครับช่วยได้เยอะนะครับถ้าเซอิน cooldown มาอัด skill จากอัด skill เซอินนะครับผมอ่าก็คือเซอินมาเซอินคือ damage หลักของเรานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเซอินมากดเซอินก่อนครับ อ่าก็ damage เก้าหมื่นกว่าครับประมาณนี้ อืม แล้วก็กดลาเชลครับล่างบนลาเชลนะครับอืมแล้วก็ค่อยมาเป็นรีโอครับประมาณนี้ เนี่ยเซอินมันมีหักดาบครับทำให้ crit มันตีไม่ได้แรงเวอร์มากถึงแม้เราจะตีหมู่เหอะแต่ crit มันซัดมาแบบนี้ damage ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้านะครับผมมีหักดาบได้โคตรดีเลย นี่ประมาณนี้ครับ ซัด ต่ำ แล้วก็บิกิตครับ อ่ะบิกิต buff ก่อน อ่ะบิกิต buff บิกิต buff เซอินฟันครับ เนี่ยเกาะแตกยังเหลือ turn อยู่นะครับแต่ดูเกาะแตกดีๆนะครับผมอ่าประมาณนี้ พยายามดูเกาะแตกดีๆนะครับผมถ้าเกาะแตกมันหายไปก็คือต้องเล่นเกาะแตกใหม่นะ เออเนี่ยเกาะแตกมันเหลือ turn หนึ่งอยู่นะครับสบายมากแล้วก็เซอินได้แทง นี่ ประมาณนี้ครับ นี่ก็แสนหนึ่งครับ damage ผมมันค่อนข้างเบาครับของยังไม่ค่อยดีแล้วก็ซียังไม่ค่อยสูงด้วย ถ้าซีสูงน่าจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะนะครับแต่ว่ายืนสบายมากเลยนะ <laughs> เล่นแบบนี้ยืนสบายมากทุกคนจริงคือตั้งแต่มีหักดาบได้คือ easy จัดนะครับลีโอเผลอๆเล่น damage ได้ด้วยนะจริงๆสำหรับใครที่ทำของถึงนะลีโอทำเป็น damage ได้เลยครับผมอืมสบายจัดนะ อันนี้ฮิวขึ้นมาครับแล้วก็เซอินซัดครับ อืม เนี่ยเซอินได้ซอย damage ฟรีจัดนะครับผม นี่สบายโคตรนะ นะ easy วะ <laughs> ลาชิล ซี หก ตัวเดียวนี่เรียกว่าแบกไปเยอะเลยนะครับผมฮะ แต่ถ้าใครที่เล่นตัวของแบบปาด้าก็ได้นะครับไม่ได้บอกว่าปาด้าไม่ดีนะทุกคนปาด้าดีครับแต่ว่าผมทำเป็นตัวของ damage กายเนี่ยเล่นได้แรงกว่าปาด้าเยอะนะครับผมอ่ะ ก็เลยก็เลยมาเล่น damage แบบนี้นะครับ <coughs> ไม่มีถูกไม่มีผิดนะเอาจริงเออไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้เราก็ได้แปดแสนแล้วครับผมเออ damage มันเบาลงไปเยอะครับผมเพราะว่าโดนหักดาบจากลาเชลอะดิ <laughs> อันนี้ก็ซัดไปครับผมเออ โอเคถ้า damage ของเซอินมาให้กดเซอินนะครับ อืม ลาเชลเราไม่ต้องห่วงครับลาเชลเรามีตายเกิดแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลมาก นี่แสนกว่าครับ damage ก็ค่อนข้างนิ่งอันนี้มิกิตไม่ต้อง buff แล้วนะครับทุกอย่าง all in ที่ damage ได้เลยครับอืม ทุกอย่าง all in ที่ damage ได้เลยครับนี่ โอเค damage อัดเลยครับ นี่ประมาณนี้ครับล้านหนึ่งครับง่ายๆครับ easy easy นี่ประมาณนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมแล้วเรายืนครบทุกตัวครับทุกคนเป็นไง easy จัดนะครับเรายืนครบทุกตัวครับได้ new record ด้วยนะเป็นไงลั่นจัดไปไง <laughs> พลังลาเชล ซี หก ไม่อยากจะโม่ <laughs> เรียกว่าทำลาลาเชล ซี หก ตัวเดียวเนี่ยกิวคือแต้มผมดีดแบบดีดบ้ามากเลยอะตั้งแต่มีทั้งแบบ เอ่อคิดคิดผมก็ใช้ผมก็ใช้ทีมนี้ครับอันนี้เน้นย้ำว่าตัวของ C in ผมแค่ ซี สาม นะเว้ยทุกคนถ้า C in ผม ซี หก เนี่ยผมไม่อยากจะคิดเลยว่า damage มันจะไปไกลหลุดโลกแค่ไหนครับผมเออถ้า ซี หก เนี่ยผมว่าน่าจะมี damage ตุยตุยเนี้ยประมาณล้านน่าจะมีประมาณล้านสามล้านสี่น่าจะได้อยู่ครับผมเอออันนี้ก็อย่างสไปซ์โดสูงแปดเมตรผมก็ใช้ C in นะเออผมก็ใช้พี่เซของเราไม่ใช่เซสีเขาเรียกว่าใช้ตัวของแบบเอ่อ ไอราเชลนะครับผมประมาณนี้เออของผมยังไม่ค่อยสวยด้วยนะ อืมนี่เป็นไงสไปซ์หนาวเหน็บนะครับผมอันนี้เราก็ใช้ตัวของพี่ราเชลนะครับผมแล้วก็เจฟเราก็ใช้ราเชลนะเป็นไง <laughs> เจฟเราก็ใช้ราเชลนะครับในการผ่านนะครับผม ซี หก โคตรรักเลยนะครับผมอ่ะเจฟนะครับแล้วก็ใครอีก แดนมรณะแดนมรณะใครวะเดลโรนอ่ะเดลโรนเราก็ใช้ตัวของแบบราเชลนะครับเป็นไง เดลโรนก็ใช้ราเชลไปลั่นปะเชี่ยไม่อยากจะโม้ <laughs> คือแต้มแบบถ้าเป็นทีมกายภาพเนี่ยตอนนี้ดีดมาหมดเลยตอนนี้จะเป็นตัวของแบบผู้พิทักษ์เนี่ยยังไม่ค่อยไหวนะครับผมอ่ะรูดี้ยังไม่ไหวนะครับอันนี้ก็พยายามตุ้ดๆไปอยู่นะฮะรูดี้มันเป็นทีมเวทไงเออรูดี้ทีมเวทก็ค่อยตูดไปนะครับแล้วก็เอ่อตัวของ อันนี้ไม่ไหวจริงๆไอไอรีนอ่ะไม่ไหว เออมันเป็นแบบหนักเกินเนี่ยไอรีนโหดเกินนะครับแล้วก็ลาเชลนะครับลาเชลก็ค่อยๆตูดไปนะผมลาเชลเราอยู่ที่สิบสองคิว เนี่ยลาเชลเราค่อยๆตูดไปถ้าเป็น comp เวทเนี่ยผมยังไม่ค่อยยืนไหวแต่ถ้าเป็น comp กายตอนนี้สู้ใจขาดนะครับผมบอกตรงๆ <laughs> ถ้าเป็น comp ใจ comp แบบเอ่อทีมทีมกายตอนนี้สู้ใจขาดกายภาพเนี่ยเราได้เป็น สอง เอส หมดเลยนะครับตอนนี้กิวผมได้ สอง เอส หมดเลยก็ มาไกลมากมาไกลมากจริงเออไม่คิดว่าจะไกลขนาดนี้นะผมก็ค่อยๆ active ไปเนี่ย สอง เอส นะครับสามสิบล้านนะครับต่อไปก็เป็น สาม เอส สาม เอส ก็คือห้าสิบล้านแต่ค่อยๆตูดไปครับทุกคนนะเออขยับขยับไปนะครับผมประมาณนั้นก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะเป็นไงครับ damage หนึ่งล้าน damage หนึ่งล้าน